ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็ พามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับศิษย์พ่อเสือ นะครับ 2022 นี่ก็นะครับเอาเข้าบ้านได้ประมาณ กี่วันเนาะ 3-4 วันนะครับ เพราะว่าบ้านผมจะมีเกี่ยวน่าจะเดือนหน้านะครับ ตอนนี้รถก็เสร็จก่อนนะครับเอามาจอดที่บ้าน เป็นตู้แอร์นะครับเป็นน่าจะเป็นรุ่นท็อปของ อู่ศิษย์พ่อเสือนะครับ ตู้แอร์หัวเก๋งยกปรับระดับนะครับ ก็ที่ลงวิดีโอไปคราวก่อนครับก็ไปลองเกี่ยวนะครับแถวอู่มานะครับ หนึ่งรอบแล้ว ก็ลองระบบนะครับก็ทุกอย่างน่าจะโอเค นี่ครับ ก็เป็นสเปคของทางอู่ช่างกิ๊กนะครับศิษย์พ่อเสือทุกอย่างนะครับ ก็ มีเพิ่มเติมแค่ตรงเรื่องระบบเทอร์โบกับ ปั๊มกาวนาครับคือผมเอามานะครับอันนี้ติดตั้งเองเทอร์โบของผมเองนะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับ นี่ครับเอาเป็นเลดด้านนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับเลดเงาให้ปีนล้างทุกวันไม่ไหวครับ ล้างก็ต้องเช็ดนะครับเลดเงาไม่งั้นก็เป็นคราบ เป็นรอยด่าง นี่ครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบ TF08L นะครับผมใช้ลองดูนะครับ นี่ลองดูเป็น TF08 2 ลูกเลยนะครับ นี่ก็ลองแล้วนะครับก็โอเคครับกำลังดี นี่ครับเราลองอะไรแปลกๆไปเรื่อยนะครับ เครื่อง JO8C นะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็เป็นคนกำหนดเองนะครับ แต่ระบบอื่นก็เป็นของระบบทางอู่ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ปั๊ม23อะไรก็ปกติครับก็เหมือนสเปค ระบบส่งกำลังก็น่าจะเหมือนกันในรถยุคนี้นะครับ ตัวเดิน12นะครับ ครับก็เบ็ดเสร็จราคาก็อยู่ประมาณ 2.3 ล้านนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ รวมถ้าแบบบวกค่าเทอร์โบบวก ของแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับพวกสติกเกอร์อะไรนี่นะครับ นี่ลูกดาวอะไรก็เป็นเลดหมดนะครับแต่คือ อันนี้ผมสั่งพ่นสีดำอยากได้เป็นสีดำนะครับ เก๋งยกระดับนะครับเป็นขาไฮดรอลิก เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกยกนะครับ เดี๋ยวดู ข้างในนะครับ นี่อันนี้ก็ ให้พระมาเจิมนะครับตามความเชื่อ นะครับ พวงมาลัย นี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับก็หน้าจอ4จอนะครับ ซ้ายขวา อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ นี่ครับก็อันนี้เป็นพวกระบบ เกียร์ตู้ครับอันนี้เกียร์ตู้ใช้2ระบบเลยนะครับใช้ไฮดรอลิกยิงด้วยแล้วก็ ใช้ลมนะครับมี2แบบเลยนะครับทำกันไว้ฉุกเฉิน นะครับ นี่ อันนี้ก็เนี่ยทางอู่ศิษย์พ่อเสือจัดการเรียบร้อยนะครับภายใน นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกอย่าง เพราะปกติผมใช้รถตี ของศิษย์พ่อเสืออยู่แล้วนะครับใช้มา2คันนะครับ นี่ครับก็มีโอกาสก็อยากลองดูนะครับรถเกี่ยวสัก1คัน นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ยกหัวขึ้นนะครับอันนี้หัวลงอยู่ นะครับเดี๋ยวรอให้ใกล้มีงานเกี่ยวนะครับออกเกี่ยวเดี๋ยวจะ เอาวิดีโอให้ รับชมกัน มีท่อส่งข้าวเป็นเขาเรียกไงเรียกน่าจะ180นะครับที่ว่ายิงไปข้างหลังได้เลยนะครับ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำไฮดรอลิกการเก็บงานเนี่ยนี่ก็เป็นกระบอกลมยิงนะครับ อันนี้ก็ถังข้าว ก็ประมาณ2 ตันครึ่งนะครับเหมือนรถปกติทั่วไป ความจุ เจ็บ ยกหัวให้หน่อยเลย ยกหัวขึ้นให้หน่อย กดสวิตช์ให้หน่อย ยกหัวขึ้นให้หน่อย ถือถ่ายข้างหน้าเลยเดี๋ยวยกหัวให้หน่อยนะ แล้วค่อย
มุมเนี่ยเหรอ
แต่ตรงข้างหน้าเลยก่อนจะได้เห็นข้างหลัง แป๊บครับเลือด อันนี้ก็ยกหัวขึ้นแล้วนะครับโอ้โหสูงเลยตำแหน่ง เพราะว่าต้องยกขึ้นให้สูงครับแล้วก็เราจะได้ยกคอชุดปากนะครับยกขึ้นได้สุดเลย นี่ครับก็ ระบบนะครับ ยิงใช้กระบอกไฮดรอลิกนะครับยิงเกียร์ตู้แล้วก็มีกลับแกนถ้ากระบอกมีปัญหาเราก็ใช้ลมยิงได้นะครับ ทำไว้2อย่างนะครับอันนี้ทางอู่จัดการมาให้เรียบร้อย นี่ก็เป็นระบบเขาเรียกอันนี้น่าจะเป็นเรียกเพลาลอยนะครับ ปั๊มก็23นะครับตาม ปกติที่ใช้กัน ช่วงล่าง โซ่อันนี้ ทางอู่ใส่แมงป่องมาให้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมีงานใกล้เกี่ยวนะครับยังไงเดี๋ยวจะ ครับเอาวิดีโอมาอัพให้ได้รับชมกันครับอัพลงใน YouTube ในช่องของผมเองนะครับ ครับยังไงก็ คอยกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไปเรื่อยนะครับทั้งรถตีของผมเองแล้วก็รถเกี่ยวนะครับคันแรกก็ลองดูครับว่ามันจะ ใช่แนวตัวเองหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนเกี่ยวหรือยังไงนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวอยากให้รีวิวตรงไหนนะครับบอกแล้วกันเดี๋ยวผมจะ พยายามเอาลงให้ได้รับชมกันนะครับ